อ่ะ
ครับผม
วันนี้เรามา
ครับ
คุยกันถึงเรื่องทั่วไปของเรื่อง ธรรมะบ้างเรื่องของการบวชนะ ก็ได้มีโอกาส ได้ เรียกว่าจะเรียกว่าสัมภาษณ์ก็คงไม่ผิดเนาะ
ครับ
กับ อ่า
พระใหม่
อดีตอดีตพระที่
อดีต
เคยบวชแล้วก็ใช้เวลาบวชไม่นานว่าการที่เรามาบวชเนี่ยเราได้อะไรบ้างแล้วก็ทัศนะความคิดเห็นก่อนบวชแล้วก็หลังบวชขณะบวชว่าได้อะไรอย่างไรบ้างอ่ะ
ครับ
ขอ อนุญาตให้ท่านแนะนำ
ครับ
นิดนึงพอได้เป็น
ครับ
ความรู้เบื้องต้นว่าชื่อเสียงเรียงนาม
ครับ
อะไร
ครับอ๋อผมวิชาครับชื่อวิชามงคลสุจริตกุลฮะ
อ่าดังๆนิดนึง
อ่า คือได้มีโอกาสมาบวชใน <coughs> ในวัยที่อายุก็สูงในระดับหนึ่ง
อืม
อ่า แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอ่าก็ไม่ ก็มีข้อสงสัยเรื่องศาสนาความศรัทธาที่ผ่านมา
ครับ
เพราะเรา มัวแต่ทำงานไม่ได้คลุกคลีกับเรื่องของศาสนา
ครับ
ความศรัทธาความเชื่อเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆ
อืม
คือเราห่างไกลไป <coughs> มันเลยเกิดข้อสงสัยเมื่อเข้ามาบวชเนี่ย ทางผมก็เกิดข้อกังขาในเรื่องความเชื่อของพระพุทธเจ้า
อืม
ครับ ก็เลยเอ่อ ได้มาถามพระ ที่มีความรู้มีปัญญามากกว่าเราเพื่อจะชี้แนะเราได้
เอาตอนแรกเนี่ยท่านมาบวช
ครับ
เพื่ออะไร บวช
เป้าหมาย
เพราะว่าโดนบังคับหรือว่าบวชแก้บน
ครับ ครับ
บวชเพราะเหตุใด
ครับ
เออ
บวชเพื่อให้พ่อแม่เราสบายใจคือ ผู้ใหญ่ยุคเก่าๆเนี่ยเขาก็มองว่าสิ่งที่ลูกชายได้บวชอ่ะเป็นสิ่งที่ได้บุญ
อืม
และตัวกับผมเนี่ย คือเป็นคนที่ห่างจากศาสนามา พอสมควรคือความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยจะน้อยเราก็คิดว่าบวชเพื่อ ให้ทางพ่อแม่ได้สบายใจเพราะก็ไม่รู้จักคำว่าบุญเป็นยังไง
อ่า ใช่
ครับก็เลยเกิดการ
บวช
สงสัย
พูดง่ายๆว่าบวชเพื่อให้พ่อแม่เขาสบายใจแล้วก็เออได้มีความสุข
ใช่ครับ ครับ
ระยะสั้นๆระยะหนึ่งเท่านั้นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็เพราะว่า
อืม
เราก็ยังสงสัยในเมื่อเราผมได้มีโอกาสมาบวชแล้วเนี่ย ผมก็เลยอยากจะคลายข้อสงสัยผมหลายเรื่อง
อืม
อ่าอย่างเรื่องของความเชื่อในพุทธศาสนา
เรื่องบุญเรื่องบาป
เรื่องบุญเรื่องบาปใช่ฮะว่าเป็นยังไงที่เขาพูดกัน
เออ เออเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ที่เคยถามมาเนาะ
อ่าเพราะว่า ใช่ครับ
เออ
ว่านรกสวรรค์ เป็นยังไง
อืม
อภินิหารเป็นยังไง จากความเชื่อที่เขาเล่ากันมา
อืม
แล้วเด็กรุ่นหลังเนี่ยก็เรื่องตรงเนี้ยเธอมาสอนเด็กรุ่นหลังเนี่ย เขาจะมอง ถ้ามีคำตอบไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนที่เป็นมโนภาพ ไปเนี่ยเด็กก็จะเกิดการสงสัยอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของศาสนา
อืม
ครับ ก็
เอาแล้วคำตอบคำตอบ
ผมก็เป็นเช่นกัน ครับ
ได้ อ่าประมวลแล้วได้ความรู้ว่าอะไรเขาตอบว่าอย่างไรแล้วได้ประโยชน์อะไรหรือว่าไม่ได้ประโยชน์อย่างไรบ้าง
ครับ ครับ เอ่อผมได้เข้ามาบวชในเวลาช่วงเวลาช่วงแรกเนี่ย
บวชบวชทั้งหมดกี่วัน
เอ่อบวชสิบได้สิบวันครับ
โอ
ในช่วงวันสองวันแรกเนี่ย
้ ก็เรียกว่าบวชน้อยอืมแล้วแล้วได้อะไรบ้างบวชน้อย
ครับ ครับผม ในช่วงวันสองวันแรกเนี่ยก็ค่อนข้างจะ เกิดการสงสัย บวช ได้อะไร
อืม
ทำไมเขาถึงบวชกัน
อืม
อ่าแล้ว มันทำให้ อ่า ใจเราอยากจะรู้ข้อสงสัยว่าเนี่ยอ่า ทำไม ความเชื่อของคนสมัยก่อนเนี่ยอ่าถึงได้มีความเชื่อศรัทธาในเรื่อง นรกสวรรค์ต่างๆอ่าผมก็เลยใช้วิธีการ
อืม
ถ้าเราอยากรู้ต้อง ต้องค้นหา
ต้องพิสูจน์อ่าแบบ
ต้องพิสูจน์อ่า
คนคนรุ่นใหม่ก็ยังไม่เชื่ออะไรโดยเรียกว่าไม่มีเหตุผลหรือว่าไม่มีเหตุผลประกอบแล้วก็พิสูจน์ไม่ได้เนี่ยเขาจะ
ต้องถาม ครับ ใช่ครับ
ไม่ค่อยเชื่อ
ใช่ครับ
นี่เป็นความคิดเห็นของ
ของเด็กรุ่นใหม่
คนอ่าของเรียกว่าคนรุ่นใหม่ที่มีแนวคิดอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
นั่นเอง
แล้วเมื่อเอ่อ ข้อสงสัยที่เราสงสัยเป็นเนี่ยพิสูจน์ไม่ได้เนี่ยความศรัทธาก็จะไม่เกิด
ใช่ใช่ใช่
ครับ <coughs> ความ ความศรัทธา
เออ เออ
ครับ
ครับ
มา ยืมขาตั้งรีดอย่างอันสูง
ครับเมื่อเอ่อเกิดข้อสงสัยของเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ถ้าทาง พระอาจารย์หรือ นักบวชที่ ถือศีลนานๆที่มีพรรษานานๆเนี่ย ตอบข้อสงสัยของเด็กรุ่นใหม่ไม่ได้เนี่ย เขาความเชื่อความศรัทธาเขาก็จะลดน้อยลง เขาเพราะเด็กรุ่นใหม่ตัวเนี้ยค่อนข้างฉลาดจะคิดด้วยเหตุและผล อย่างกับผมเนี่ยผมก็จะ พยายามเข้าไปถามเพื่อหาคำตอบของ ความเชื่อในความพุทธศาสนา
อืม
กับพระบางรูป ก็จะเป็นลักษณะเป็นความเชื่อเชื่อด้วยใจสุจริต เชื่อนรกสวรรค์ มีจริงแต่ก็ยังให้คำตอบไม่ได้ชัดว่า เป็นยังไง
ไม่บอกออกมาเป็นรูปธรรมที่สามารถ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พิจารณาตามเหตุผลแล้วได้ได้ประโยชน์ที่เราจะมองเห็นภาพได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แบบใช้ความความเชื่อเชื่ออย่าง
ใช้ความเชื่ออย่างเดียว
เดียวไม่ได้ประกอบด้วยเหตุผลมันก็ไม่ได้ผิดอะไร
เพื่อ ใช่ครับ
แต่ว่า
แต่ถามว่า
ถ้าคำตอบที่ดีที่สุดที่จะคลายความสงสัยได้ก็คือว่ามีเหตุผลด้วยแล้วก็มีรูปธรรมพอให้เราพิจารณาไต่ตองตามแล้วเกิดปัญญาแล้วก็สามารถจะเชื่อตรงนั้นมันจะเป็นทำให้เราเชื่อได้มากกว่ามากกว่าจะใช้ศรัทธานำถ้าใช้ศรัทธานำบางทีเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาอาจจะบอกว่าศรัทธามันเป็นนามธรรมอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันมองไม่เห็นรูปร่าง
ใช่ครับ ครับ
มันมองไม่เห็นภาพชัดเจน
ครับ
แต่ว่าถ้าบอกด้วยเหตุผลแล้วก็บอกอ่ายกตัวอย่างอะไรให้เห็นเป็นรูปธรรมนี่มันจะดีกว่าท่านว่าอย่างนั้นไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าแทนที่จะมาบอกให้เราจงเชื่อจงศรัทธาโดยให้คำตอบเราไม่ได้เนี่ย
อ่า เชื่อเชื่ออย่างเดียวเชื่อตามพระพุทธเจ้า
ครับ ครับ
พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้
ครับ
ดีชอบด้วยพระองค์เองเรามีหน้าที่เชื่อเออโดยไม่ต้องสงสัย
ครับ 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 ตรงเนี่ยใช้คำว่าจงเชื่อเนี่ย หรือตัวกับผมเองเนี่ย อ่า ก็ไม่สามารถทำได้
อืม
โดยที่ โดยที่คนมาบอกว่าให้เราจงเชื่อในสิ่งนี้
ใช่ นี่นี่คือลักษณะของความคิดของคนรุ่นใหม่
ครับ ใช่ครับครับผม
เออ
ทุก
เป็นอย่างนั้น
อ่า ใช่ครับ
มันมันไม่ได้ผิดอะไรที่เราเป็นคนสงสัยแล้วชอบถามว่าทำไมเพราะอะไรเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เออบางบางคนไม่ได้บางคนถ้าถ้าเป็นแบบเราก็ไม่รู้นะแบบบางคนอาจจะพอมีใครมาถามว่าอะไรทำไมอย่างไรเออก็รู้สึกว่าหาว่าเด็กคนนั้นก้าวร้าวหรือว่าลบหลู่หรือว่าไม่เชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ตรงนั้นผมไม่ได้เห็นตรงนั้น
ครับ ครับ
ผมกลับว่าเป็นเรื่องดี
ครับ
ที่เรามีหน้าที่เป็นคนที่เป็นพระที่จะต้องบอกตามเหตุตามผล
ครับ
ให้เขาเข้าใจแล้วก็ศรัทธานั้นมันจะได้ไม่เป็นศรัทธาที่เป็นเขาเรียกว่าศรัทธาหัวเต้าอ่ะไม่ขึ้นขึ้นลงลง
ครับ มโนภาพ ครับ ครับ
คนเราถ้าเด็กรุ่นใหม่มีศรัทธาอย่างถูกต้องแล้วตามเหตุตามผลเชื่อตามเหตุตามผลแล้วเนี่ยจะเป็นศรัทธาที่มั่นคงกว่า
ใช่ครับ
ผมคิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็สิ่งที่ท่านได้ในขณะที่บวชสิบวันเนี่ยได้อะไรไปมากน้อยเพียงไรผมก็อยากจะถามเหมือนกันว่าเออได้ได้ไหม
แทนที่ ครับ ครับ
คุ้มค่ากับที่เสียเวลามาบวช
ครับ
หรือเปล่าเออ
อ่า ตอน ตอนแรกผมก็คิดว่า บวชเนี่ยคุ้มค่ากับการเสียเวลาเราไหมที่มา ที่มาอยู่วัด กับการ อ่า บิณฑบาต สวดมนต์
เออ ใช่เสียเงินเสียทองในการบวชเนี่ย
กับการ ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ เอ่อ จากการทำบำรุงวัด ดูแลวัด เก็บกวาดวัด อ่า คือเป้าหมายบางคนเนี่ย มันมีทั้งคนขยันและคนขี้เกียจ เขา ถามว่าการช่วยเหลือวัดดูแลวัดเก็บกวาดวัดได้อะไร <coughs> ถ้าบอกว่าได้บุญ ผมก็เกิดการสงสัย ว่าได้บุญคืออะไร แต่ถ้า มีพระแนะนำแล้วว่าเอ่อทำแล้วเนี่ย ไม่ใช่บุญหรอกคือทำแล้วเนี่ย มันได้ที่ใจ สิ่งที่เราทำที่เราช่วยพัฒนาวัดนะครับ
อืม
คือเราทำด้วยใจเนี่ย
อืม
จะ คนที่ฟังผมมองว่าน่าจะมีกำลังใจมีความเข้าใจในรูปธรรมมากขึ้น ครับในเรื่องง่ายๆ ครับผมถ้าบอกว่าทำแล้วได้บุญได้ คำว่าบุญขึ้นมาทุกอย่างอะไรก็บุญเนี่ย
อืม
เด็กรุ่นใหม่ <laughs> คือไม่เคยเห็นบุญพังพระบางรูปบอกว่าเป็นอากาศ
จะ
อ่า
จะจะยอมยอมรับไม่ได้ว่าเอ้ย
ครับ
ทำอะไรก็เอาบุญมาล่อเอาบุญมาอ้าง
อ่า อ่าใช่ครับ
บุญมาอ้างเนี่ยเด็กรุ่นใหม่จะไม่ชอบบอกว่าเออทำไมเราต้องฟาดวัดทำไมเราเราต้องไหว้พระ
ใช่ ใช่ ครับ เพื่อการบูรณะ
ทำไมต้องสวดมนต์
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้ามีพระมาบอกว่าอ๋อที่เราต้องฝาดวัดก็คือเราจะได้ช่วยดูแลพระพุทธศาสนาดูแลวัดให้สะอาดสะอ้าน
ครับ
นะเพื่อทำกิจของสงฆ์เออถ้าอย่างนี้พอฟังได้ไหม
ครับ อ่าถูกฟังได้ครับครับ
อ่า ทำไมต้องไหว้พระสวดมนต์ก็เพื่อทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีเพื่อรักษาพุทธศาสนาไว้
ใช่ครับ
อย่างกับพุทธศาสนาเนี่ยก็เหมือน ก็เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีเปลือกด้วยเราก็ต้อง
ครับ
เอาเวลาเราต้องการรักษาสิ่งนั้นไว้เราก็ต้องเอาทั้งเนื้อทั้งเปลือก
ครับ
อย่างกับเราไปซื้อมะพร้าวหรือว่ากล้วย
ครับ
ในตลาดเนี่ยถามว่าเรา เอามาเฉพาะเนื้อกล้วยไหมเราเอามาเฉพาะเนื้อมะพร้าวไหม เราไม่ได้เอามาเฉพาะตรงนั้น
ครับ
บางที เราก็เอา ซื้อกล้วยเราก็เอามาทั้งเครือหรือว่าเอามาทั้งหวีเราก็เอามาพร้อมเปลือกด้วย
ครับ ครับ ครับ
ซื้อมะพร้าวบางทีเราก็เอามาทั้งอ่าทั้งลูกเราไม่ได้เอามาเฉพาะเนื้อ
ครับ ครับ
ก็เหมือนกันพุทธศาสนาถ้าอยากอธิบายอย่างนี้น่าจะดีว่า
ครับ
ว่าเออทำไมโอ้พระทำไมต้องสวดมนต์กันทำไมต้องนั้น
ครับ
มันเป็นเหมือนขนบธรรมเนียมประเพณีที่เราต้องอ่าเหมือน อ่าเหมือนทำไว้
ครับ
เพื่อให้เป็นแบบอย่าง อ่าอย่างน้อยๆก็เป็น เหมือน เปลือกของศาสนาที่เราต้องเอาดูแลไว้แต่ว่าจุดมุ่งหมายของพุทธศาสนาจริงๆก็คือคำสอน
ครับ
อืมคำสอนนี่แหละคือนั่นแล้วเอาแล้วท่านได้อะไรอีกจากการที่บวชมา สิบวันเนี่ย
อ๋อได้คลายข้อสงสัยเมื่อได้คุยกับหลวงน้า จาก ไม่ใช่ว่าแค่คุยกับหลวงน้านะครับก็คุยกับพระที่พรรษาเยอะหลายรูป
อืม
สรุปแล้วเนี่ยผมมองว่าเอ่อ จะทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเข้าใจและศรัทธาได้เนี่ย พระผู้สอนต้องมีปัญญาในระดับหนึ่ง มีหัวในรุ่นใหม่ในระดับหนึ่ง
อืม
เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ค่อนข้างฉลาด
อืม
เธอบางทีเนี่ย พระ มีวิสัยทัศน์หรือความ ความรู้ อ่า ไม่เพียงพอเนี่ยเด็กรุ่นใหม่จะสงสัยและสุดท้ายเนี่ยอ่าจะกลายเป็นว่า สร้างความศรัทธาให้เขาให้เด็กรุ่นใหม่ไม่ได้สร้างความเชื่อเด็กรุ่นใหม่ไม่ได้เพราะว่า พระไม่สามารถอธิบายได้ให้คำตอบเขาได้ชัดเจนในทุกในเรื่องที่เขาสงสัย เขาก็จะมองว่าพระองค์นี้วิสัยทัศน์สู้เขาไม่ได้ เขาจะมองไปมุมกลับกันอย่างนั้นครับ
แล้วสิ่งที่ท่านได้มาทานเข้าใจเรื่องบุญบาปอย่างไร
ครั่บ ครับ ครับ ที่ผมเข้าใจจากที่ผมถาม ผมก็จะใช้วิธีการ
ประมวลสรุป
ประมวลสรุปจากจากจากพระหลายๆรูปที่ที่ที่มีภาษาสูงๆว่ามุมมองความคิดอันไหนที่อาจจะตรงจริตกับเรา
อ่า อืม ครับ
ครับบางคนอาจจะมีความเชื่อ ในเรื่องอภินิหาร
อืม
อ่าแล้วจะเกิดการศรัทธาแต่อย่างผมเนี่ยผมผมไม่เชื่อในเรื่องอภินิหาร
อืม อืม
อ่าผมเชื่อในอ่าสิ่งที่เป็นรูปธรรมมโนธรรมจับต้องได้เห็นภาพได้
ครับครับ
ผมก็เลยเข้าใจว่าผมเข้าใจเรื่องบุญบาปเนี่ย บาป บาปอยู่ที่เรา บุญก็อยู่ที่เรา
อืม
ทุกอย่างอยู่ที่ใจของเรา
อืม
ครับ เรา คิดดี จิตใจเราก็ ดีเราคิดไม่ดีจิตใจเราก็ไม่ดีสุดท้ายแล้วเนี่ยจะทุกข์หรือสุขเนี่ย มันอยู่ในใจหมดเลยครับอยู่ที่ตัวเราเองหมดเลยเป็นคนทำครับ
อืม ครับดี
พระพุทธเจ้าที่สอนมาเนี่ย ผมก็ยังมองว่า เป้าหมายของพระพุทธเจ้าเนี่ย สอนให้คนมีคุณธรรม อ่า ในเรื่องของกุศโลบายต่างๆเนี่ย เป็นภาพประกอบให้ คนตระหนัก อ่าครับ
ครับ สาธุสาธุ
ครับให้คนตระหนักแต่เป้าหมายจริงๆเนี่ย คือต้องการให้คนเนี่ย มีจิตใจ คือ จิตใจสงบ อ่ารู้จักไตร่ตรองอ่า รู้จักคำว่าสมาธิรู้จักคำว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ครับ แล้วก็แต่ผมอาจจะอธิบายได้ไม่ไม่ไม่หมดนะครับเพราะผมอาจจะพูดไม่หมดแต่ว่าอ่าที่ความเข้าใจผมเนี่ยคือ
อืม น่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม
อภินิหาร ไม่มีไม่ในตัวผมที่ส่วนตัวอาจจะมองว่าอภินิหารอาจจะไม่มีจริงแต่สิ่งที่ทำลงไปคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนเนี่ย
อืม
แล้วเราปฏิบัติเนี่ยผมมองว่ามันทำมันเป็นจริงได้
ครับ
ทำให้เกิดผลประโยชน์กับเราได้ ครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่ง ที่ได้เคยคุยกันเรื่องนรกสวรรค์มีความเห็นว่า
ครับ ครับ
อย่างไรแล้วสรุปรวมเข้าใจว่าอย่างไร
ครับ เอ่อนรกสวรรค์ก็ผมก็ถามจากพระหลายๆรูป พระบางรูปก็จะบอกว่านรกสวรรค์มีจริง อ่ามีจริงในความหมายของเขาคือความเชื่อศรัทธาของเขา ถามผมว่า พรุ่งนี้มีจริงไหม ผมตอบว่ามีจริง แล้วนรกล่ะมีจริงไหม รู้ได้ยังไงว่ามีจริง ผมก็ ไม่เชื่อ
อืม
อ่า ก็คือเราไม่เคยเห็น
อืม
เราเราจะเชื่อในสิ่งที่ เราเคยเห็นแล้วก็ถามว่าพรุ่งนี้หลังวันพรุ่งนี้เคยเห็นไหม เราไม่เคยเห็นทำไมถึงเชื่อ ข้อนี้ผมก็สงสัยนะครับ
อืม
ครับ
เอาแล้วสรุปรวมสรุปรวมแล้วเชื่อว่านรกสวรรค์นี้มันเป็นอย่างไร สรุปรวม
จากที่ผมฟังมาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนรกสวรรค์เนี่ย ผมมองว่า อยู่ที่ใจเราหมดเลยครับ
อืม
สุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ตัวตนของเราเองหมดเลยจะทำจะอยู่อยากอยู่นรกหรืออยู่สวรรค์เนี่ย มันอยู่ที่ใจไม่ต้องรอชาติหน้าแล้วครับ
จะเรียกว่า สวรรค์ในอกนรกในใจ จะพอ
ใช่ครับ
รับรับได้ไหม
รับได้ครับ
เรื่องนี้อ่า
ครับก็คือ
นรกสวรรค์อยู่ในใจเรานี่เอง
อยู่ในใจ ใช่ครับเราปฏิบัติถ้าเราปฏิบัติดีตามคำสอนเนี่ย ใจเราก็จะดี
อืม
ถ้าเราปฏิบัติ
มีความสุขมากกว่าความทุกข์อืม
ใช่ครับถ้าเราปฏิบัติ ผิดจากคำสอนเนี่ย
อืม
สิ่งที่ผิดจากคำสอนนั่นคืออบายมุขต่างๆ
อืม
อ่าเมื่อทำลงไปผลที่ออกมาอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่า
ได้รับทุกข์
ได้ได้รับอยู่แล้ว
ความเดือดร้อน
ไม่เร็วก็ช้าใช่ครับทุกข์ก็จะเข้ามาหาเราอันนี้ผมมองก็คือนรก
อืม อืม
ครับ
ชัดเจนเนาะ
ชัดเจนอันนี้ชัดชัด
ชชัดเจนที่เป็นรูปธรรมมากกว่าที่จะบอกว่าเฮ้ยนรกนะมีจริงเออเหมือนวันนี้มีพรุ่งนี้มีเอ่อชาตินี้มีชาติหน้ามีตรงนั้นเราไม่ต้องไปรู้ก็ได้
ชัดเจน ครับตกใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับครับ
แต่ว่าแต่ว่าสวรรค์ในอกนรกในใจเนี่ยเหมือนเรา
อันนี้ เห็นภาพครับ
เราประสบมากับตัวเอง
ใช่ครับ
เราเข้าใจด้วยตัวเองว่าเฮ้ยเพราะว่าเราทำดีเนี่ยเราถึงมีความสุขโอ้ครั้งนั้นที่เรา มีความทุกข์เพราะเราไปทำสิ่งที่ไม่ดี
ใช่ครับ
อ่าอาจจะไปทำความชั่วบ้างหรือว่าไปเกี่ยวกับเรื่องอบายมุขผิดศีลผิดธรรมอะไรจึงทำให้เราเหมือนตกนรกนั่นแหละคือเป็นทุกข์ในใจ
ครับ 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 ใช่สุดท้ายสิ่งที่ทำไปมันก็จะสะท้อนกลับมา
เออ
เพราะเหมือนคำว่า
อืม
action เท่ากับ reaction ก็คือ
อืม
ทำลงไปสะท้อนกลับใช่ครับไม่สะท้อนกลับมันก็จะเปลี่ยนรูปไป
สะท้อนกลับ อืม อืม
สุดท้ายอ่ะมันจะเกิดผลกระทบ ทุกอย่าง
อืม
ที่เราทำไปไม่ไม่ว่าดีหรือเลว
อืม
ครับ
มีหลายๆเรื่อง
ครับ
ที่น่าสนใจ
ครับ
เรื่องเอาแล้วบวชเนี่ย อืม เรื่องการบวชนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ครับ ครับ
ว่า แล้วเราบวชมาเนี่ยเราคิดว่าคุ้มไหมกับการที่เราบวชมาสิบวัน
ครับ
ที่มาอยู่วัดทับหลวงของเราเนี่ย
ครับสำหรับผมผมคิดว่าผมคุ้มนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอ่อบวชแล้วก็ทำตาม ไม่ ไม่ ไม่ได้อยู่นิ่งคือผมแสวงหาความรู้ สิ่งที่ไม่รู้ที่เราสงสัย ที่เราไม่มีโอกาสได้รู้เนี่ยจากการที่ ก่อนที่เราบวชเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้มาสัมผัสได้มารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
อ่า พระเนี่ย คิดยังไงมุมมองของพระเป็นยังไงเมื่อเราเข้ามาสัมผัสเนี่ยเราได้รู้ และ ครับ
ทัศนคติ ของวัดกับของศาสนาเปลี่ยนไปไหม
ของของ เปลี่ยนไปครับคือได้เห็นพระเนี่ยที่อ่านะครับตอนที่ก่อนบวชเนี่ยคือผมมอง ค่อนข้างมองในแง่ลบ
ครับ
อ่าก็คือมองพระภิกษุค่อนค่อนข้างมองในแง่ลบเพราะว่าข่าวสารเนี่ยมันจะมาในรูปแบบไม่ดีเยอะครับ
อืม ครับครับเข้าใจ
แต่เมื่อมาสัมผัสเนี่ยอ่า มีทั้ง อ่าถูกจริตเราและไม่ถูกจริตเราคนเราไม่สามารถคุมเขาได้
ใช่ใช่
พระก็คือมนุษย์คนหนึ่งจริตแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่
แต่ภาพรวมแล้วเนี่ยอ่าสุดท้ายเนี่ยเป้าหมายเขาไป ไปในทางเดียวกัน คือความศรัทธาในพุทธศาสนา แต่ แค่ข้อแตกต่างคือสติปัญญาของแต่ละบุคคลนั้น ที่
ต่างกัน
ต่างกันใช่ครับใช่ครับที่จะนำคำสอน
อืม
ไปสอนเอ่อปุถุชนทั่วไปอย่างเงี้ยครับ
สื่อในการที่จะเป็นสื่อออกไปที่จะทำให้คนที่มาบวชหรือว่าคนที่มาสนใจในพุทธศาสนาเนี่ยเราจะ
ครับ ครับ
สื่ออย่างไรให้เขาเข้าใจพุทธศาสนาให้ดีขึ้นแล้วก็ให้ถูกต้องตรง
ครับ
ผมก็อยากจะบอกว่าพุทธศาสนาจริงๆเนี่ยอย่างอื่นมันเป็นส่วนประกอบ ในพุทธศาสนาทั้งหมดแต่ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็คือการตรัสรู้เรื่องของธรรมะ ธรรมชาตินั่นเอง
ครับ
ธรรมชาติเรื่องว่าเราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะอยู่อย่างไรโดยไม่ทุกข์
ครับ
นะ เนี่ยพอหา สาเหตุหรือว่าจุดประสงค์ตรงนี้ได้เราก็รู้ว่าอ๋อส่วนต่างๆเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบ เพื่อให้ เข้าไปสู่จุดมุ่งหมายคือความพ้นทุกข์เมื่อทุกข์เกิดเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำท่านว่าพุทธศาสนานี้มีดีตรงนี้คือว่าจุดมุ่งหมายของพุทธศาสนาก็คือทำให้ผู้ที่เข้ามาเชื่อแล้วก็ศรัทธา ในพุทธศาสนาแล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนเนี่ยเพื่อ จะพ้นทุกข์ ในปัจจุบันเราไม่ต้องไปนึกถึง อ่าความ สุขใน อนาคตหรือว่าความ สวรรค์ในอนาคต สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าสุขในปัจจุบันคือการพ้นทุกข์นี่แหละพ้นทุกข์ในปัจจุบันเพราะสิ่งต่างๆที่มันเกิดมาบนโลกเนี่ย อาจจะทำให้เราเป็นทุกข์
ครับ
แต่ว่าถ้าเราปฏิบัติพุทธศาสนาจนได้รับผลทุกข์มันจะน้อยลงถึงกับ ไม่เป็นทุกข์เลย เมื่อเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นคนที่ไม่ปฏิบัติเนี่ยอาจจะเป็นทุกข์มาก คนที่ ปฏิบัติได้ถึงจุดมุ่งหมายอาจจะไม่ทุกข์เลย
ครับ
นี่เราพูดถึงผลสูงสุด
ครับ
หรือว่าคนที่กำลังปฏิบัติอยู่เนี่ยก็อาจจะทุกข์น้อยลงเพราะว่าทุกคนที่เกิดมาบนโลกเนี่ยล้วนแล้วแต่จะต้องพบเจอสิ่งต่างๆทั้งความถูกใจความไม่ถูกใจ พบกับปัญหาพบกับอุปสรรคทั้งหมดแหละแต่ว่าในเมื่อสิ่งที่เราไม่ชอบใจไม่พอใจเหล่านั้นมาประสบพบเจอกับเรา
ครับ
พุทธศาสนาบอกให้เรายอมรับความจริงโดยไม่ต้องเป็นทุกข์
ครับ
ยอมรับกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ในโลกใบนี้ได้โดยไม่ทุกข์เราไม่ต้องไปนึกถึงว่าเฮ้ย อ่านิพพานหลังความตาย
ครับ
ผมต้องการให้ทุกคนนิพพานในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นี่แหละคือไม่เป็นทุกข์ในเมื่อคราวที่ปัญหาและอุปสรรคมันเกิดขึ้นกับในชีวิตเรา
ครับ
เออท่านมีอะไรจะสรุป อ่าในเรื่องของการบวชพอเอาเน้นๆพอให้ได้
ครับ
ใจความที่เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนที่จะมาบวชแล้วก็ได้นำไปพิจารณาว่าเราบวชมาแล้วได้อะไรในช่วงเวลาสั้นๆแม้สิบวันแล้วเราได้อะไรได้ไขข้อสงสัยหรือว่ามามองทัศนคติเกี่ยวกับพุทธศาสนาอะไรให้มันดีขึ้น
ครับ
บ้าง หรือว่ามองพุทธศาสนาเลวลง ทีนี้เออพูดได้ตามสบายเลยครับ
อ๋อ ครับ ครับอ๋อคือ คณะติของผมเนี่ยหลังได้มาบวชเนี่ย ตอนแรกสงสัยเยอะมากเลยเมื่อเมื่อมาบวชเนี่ยก็หาข้อสรุปได้
อืม อืม
เรื่องอย่างเช่นการนิมนต์การพระออกนิมนต์ อ่าตอนแรกก็สงสัยเอ่อพระอาชีพหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วสรุปผมมาไล่ดูเนี่ย อ่าพระนิมนต์เนี่ยออกไปเนี่ยท่านก็เหนื่อยหลายๆรูปที่ผมเห็นนะ
ครับ
ค่อนข้างจะเหนื่อย เอ่อเหตุใดต้องไปนิมนต์ไม่ไม่ใช่แค่ปัจจัยแล้วอ่าถ้าผมก็มามองว่าถ้าพระไม่ออกไป เอ่อ
มันเป็นการฉลองศรัทธาของญาติโยมส่วนหนึ่ง
นิมนต์ตัด ใช่ใช่ใช่ครับเป็นการสนองศรัทธาคือ ถ้าไม่มีพระออกไปเมื่อญาติโยมจัดงานหรืออะไรเงี้ย คือทุกงานญาติโยมทุกคนหวังจะเป็นที่พึ่งทางใจ รอพระอย่างเดียว อ่าแล้วที่วัดเราก็พอมีพระแต่ก็ถือว่าเยอะในระดับ
อืม
ที่ดูแลในเขตนี้ได้ในเขตนี้ได้
เออครับครับ
แล้วก็อ่าใช่ครับก็คือก็เลยมีงานปัจจัยตัวนี้เอ่อเข้ามาเยอะอ่า
อ่าตอนแรกท่านอาจจะมองว่าเอ้ยพระที่ออกงานเนี่ยเพราะว่าไป
ครับ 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 ครับ
สนใจเรื่องปัจจัยหรือเปล่า
ใช่ครับ
แต่ว่าพอมาอยู่แล้วก็รู้สึกว่าทัศนะตรงนี้มันเปลี่ยนไปว่าเออเฮ้ย
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
เราเหมือนว่าฉลองศรัทธาญาติโยมทำภารกิจให้มัน
ครับ ครับ ครับ
ผ่านเพื่อจะได้โยมจะได้
ใช่ครับ
อ่าทำกิจกรรม
ครับ
ต่างๆได้สะดวก
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนทุกงานอ่ะถ้าไม่มีพระเนี่ย มันก็ไม่สามารถไปจรรโลงใจของญาติโยมได้ผมมองอย่าง
อ่าอ่ากิจกรรมไม่สมบูรณ์
ใช่ครับทุกทุกคนหวังรอพระหมดเลยอ่านี่ที่ผมเอ่อได้กลับมาอีกมุมมองหนึ่งแล้วที่เห็นพระเนี่ย
อืม
พระ ไม่ได้สบายครับเหนื่อยเหมือนกันคือไหนจะต้องออกกิจไหนต้องสวดมนต์
ใช่พระก็เหมือนศูนย์รวมทางจิตใจของชาวบ้าน
อ่าคือ ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนหนึ่ง
ครับ
ส่วน
ใช่ครับ ก็ได้เห็นอ่าพระหลายๆรูปที่บวชด้วยมีใจศรัทธาจริงๆ อ่า ที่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 ผมสัมผัสได้นะครับหลายๆรูปเลยเนี่ยคือบวชมีความมุ่งมุ่งมั่น
อืม
อ่าเพื่อศึกษาพระธรรมจริงๆ
อืม
อ่า แล้วก็มีเคสบวช บวชเพื่อให้สงบโดยไม่อยากไปวุ่นวาย แต่เป้าหมายก็ยังไม่ใช่เพื่ออ่าเพื่อศึกษาพระธรรมแต่อาจจะเป็นเพราะต้องการความสงบ
ครับ
ก็มี
ครับ
ครับผมอย่างผมเนี่ยที่รู้ได้แน่ๆเนี่ยได้เห็นมุมมองตรงนี้แหละปรับทัศนคติผมดีขึ้นเรามี ผมได้ความเคารพ มีกล้าที่จะเคารพพระภิกษุมากขึ้น อ่าเมื่อเห็นครับผม
ครับครับดี
แล้วก็ แล้วกลับมาที่ตัวผมอีกทีนึงว่าผมได้อะไร จากผมเป็นคนที่ค่อนข้างประมาท ไม่มีสติ คือไม่มีสติเนี่ยคือเป็นคนใจร้อน สมาธิไม่มี และไม่เคยมาปฏิบัติคำตาม พระพุทธเจ้าที่เขาสอนเนี่ยเรื่องปฏิบัติธรรมะเนี่ยผมก็เลย คิดว่าอ่ะครั้งนี้มีโอกาสได้บวชเลยลองปฏิบัติดู เราไม่รู้ว่ายังไงการปฏิบัติยังไงถามผู้ที่รู้ แล้วลองปฏิบัติอ่าแต่ผมที่ผมลองปฏิบัติดูเนี่ยการนั่งสมาธิ เนี่ยการคุมลมหายใจเนี่ย เออเมื่อปฏิบัติแล้วมันช่วยผมได้จริง อย่างน้อยครั้งเนี้ยอ่าผมมีวิธีในการควบคุมตัวเองและ ควบคุมสมาธิให้ใจเรานิ่งได้ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ที่ผมได้จากการศึกษาที่เข้าบวชในครั้งนี้
ครับ
ครับผม
อืม ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในช่วงสั้นๆ
ครับ
บอกว่าบวชมาทั้งทีก็ไม่ให้เสียเวลาเรียกว่าบวชมาแล้วมีประโยชน์แม้แต่บวชน้อยๆแต่ว่าถ้าเราเป็นผู้ที่สนใจใฝ่ในธรรมคือว่า เราจะไป อายครับถ้ารูปไหนถามแล้วท่านตอบไม่ได้เราก็ไม่เป็นไรเราก็ไปถามรูปที่ท่านพอจะคลายข้อสงสัยให้เราได้ถือว่าเป็นเรื่องดีของพระที่บวชใหม่แล้วบวชมาแล้วได้มากกว่าที่คิดนะ แต่ว่าที่บวชมาแล้วไม่ได้อะไรเลยก็มีนะครับไม่ใช่ว่าบวชมาแล้วจะได้ อะไรอะไรแบบ อ่าแบบแบบ แบบโยมแบบทิศเนาะ
ครับครับ
บางคนบวชมาแล้วก็อ่าแค่ รอวันสึกออกไปนั่นก็เรียกว่าพูดแบบไม่เกรงใจก็คือว่าไม่ได้อะไรแต่ว่าทิศก็เป็นถือว่าเป็น อ่า เป็นคนที่มีคุณภาพบวชมาแล้วสามารถได้อะไรกับอะไรไปจากวัดทับหลวงของเรา วันนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งที่อยากจะอัดบันทึกไว้เพื่อเป็นที่ระลึกถึงกันเออเอาแต่วันนี้ก็เอาสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยกำลังดีครับ
สาธุครับ
สาธุสาธุ